สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
บี วัน สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สิบ โซนเชื่อมโยงไลฟ์สไตล์ทางการเงิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการประกันวันนี้นะครับเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ก็เพิ่งผ่านพ้นเทศกาลมหาสงกรานต์ไปได้หมาดๆนะครับก็หลายๆคนที่ไปเฉลิมฉลองสนุกสนานรื่นเริงกันในงานเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ คงจะต้องกลับมาสู่สภาวะปกตินะครับก็คือมาปฏิบัติภารกิจในหน้าที่การงานนะครับเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะธุรกิจประกันภัยก็ยังคงมีบทบาทสำคัญนะครับกับทุกๆชีวิตทุกๆการเดินทางนะครับของทุกท่านที่ จะต้องเดินทางทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะครับซึ่งปีนี้ก็จะเห็นได้ชัดว่า
ก็สถิติการก็
อุบัติเหตุ อืม
เยอะพอสมควรเหมือนเดิมครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่ว่าจะมีการรณรงค์อะไรเพิ่มขึ้นมาก็
ครับ อืม
เสมือนว่าไม่สามารถช่วยอะไรได้แต่ว่าถ้ามีการทำประกันภัยเอาไว้นั่นก็ยังสามารถที่จะช่วยเหลือสำหรับผู้ที่ประสบอุบัติเหตุได้
ครับ อืม
ครับ
ครับปีนี้ก็มีตัวเลขล่าสุดนะครับจาก กองบรรเทาสาธารณภัยนะครับเข้าใจว่าน่าจะอยู่ที่
ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะครับในถึงผู้เสียชีวิตนะครับส่วนบาดเจ็บก็ยังอยู่หลักพันนะครับประมาณ
ครับ
สองพัน กว่ารายนะครับ
ครับ
เพราะนั้นตัวเลขดูแล้วค่อนข้างเยอะแต่เมื่อเทียบสถิติย้อนหลังไปในช่วงเวลาเดียวกันนะครับกับปีก่อนนะครับก็จะดูว่าถือว่ายังต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับก็ถือว่า
ครับ
ยังมีมาตรการที่ รณรงค์ป้องกันนะครับเรื่องอุบัติเหตุอุบัติภัยค่อนข้างดีนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้สงกรานต์ที่เรียกว่าเจ็ดวันอันตรายนะครับก็คงจะ ถ้าแยกเป็นประเด็นกรณีอุบัติเหตุจริงๆก็จะอยู่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแต่ที่น่าตกใจก็คือที่มันขึ้นมักสูงก็คือ
ครับ
เหตุการณ์ที่ทะเลาะวิวาทและนำไปสู่การใช้ความรุนแรงนำอาวุธมา
ใช่ครับ
มาทำร้ายกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นปีมหาโหดอีกปีหนึ่งเหมือนกันนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับเนื่องจากว่ามีผู้ผู้เสียชีวิตจากกรณีที่ใช้อาวุธทำร้ายกัน
โจมตีกันครับ ครับ ครับ
เยอะพอสมควรนะครับ
ก็ในส่วนของที่เสียชีวิตเยอะสุดในส่วนของรถก็คือจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่
อืม
อาจจะด้วยความมึนเมาแล้วก็อาจจะขับไปซื้อของก็จะเป็นตามจังหวัดคือโคราชนี่จะเสียชีวิตเยอะที่สุด ซึ่งในส่วนนี้ก็พรบก็ต้องไปดูว่า ทำกับบริษัทอะไรแต่ส่วนใหญ่คือต้องมองว่าต่างจังหวัดจะไม่ค่อยทำพรบรถยนต์มอเตอร์ไซค์กัน
ครับ
เพราะว่าเนื่องจากมองดูว่าแล้วก็คือว่าไม่ค่อยจะมีผลประโยชน์คือเสียเงินเบี้ยเปล่าๆก็อยากเห็นอยากมีตัวเลขของบริษัทกลางออกมาออกมาให้เห็นว่า มีรถยนต์รถรถมอเตอร์ไซค์นอกระบบที่ไม่ทำพรบเนี้ยสูงพอสมควรถึง สองถึงสาม ล้านคัน และส่วนใหญ่จะสำรวจจะเป็นรถต่างจังหวัดทั้งนั้น
ครับ
เพราะว่าขับซื้อกับข้าวซื้ออะไรอย่างนี้ครับก็
คือคนส่วนใหญ่มองว่าซื้อรถมาเพื่อใช้วิ่งในชุมชนของตนเองในระยะสั้นๆนะครับไม่ได้วิ่งข้ามเขตไม่ได้วิ่งสัญจรไปไกลมากมายอะไรนะครับก็คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อประกัน
ครับ ครับ
เสียเบี้ยโดยเปล่าประโยชน์เสียเงินโดยเปล่าประโยชน์นะครับแต่ว่าถ้าเวลาถึงในช่วงเทศกาลอย่างนี้นะครับถึงท่านจะสัญจรในช่วงระยะสั้นๆนะครับในละแวกชุมชนนะครับหรือขับในช่วงถนน
ครับ
ที่เป็นถนนใหญ่นะครับบางทีก็
ครับ
ในช่วงปกติก็อาจจะไม่มีรถสัญจรมากมายอะไรแต่ถ้าในช่วง เทศกาลต่างๆอย่างเงี้ยมันก็จะมีปริมาณรถเยอะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดความสุ่มเสี่ยงในเรื่องอุบัติเหตุนะครับมันก็เลยสูงขึ้นนะครับและที่สำคัญมอเตอร์ไซค์นี่ก็จะมัก
ครับ
เสียชีวิตซะเยอะนะครับเนื่องจากวันหนึ่งอาจเนื่องจากหนึ่งขับรถไม่ค่อยถูกกฎจราจรไฟหน้าบางทีวิ่งสวนเลนก็ไม่ยอมเปิดนะครับสามก็คือเรื่องของการใส่หมวกกันน็อกอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องวินัยการจะการใช้ยวดยานจรา
ครับ
รถยนต์นะครับในเรื่องของการรักษาวินัยเรื่องกฎจราจรต่างๆนะครับเป็นสิ่งสำคัญถึงจะอยู่ต่างจังหวัดก็จะต้องเคร่งครัดกับเรื่องนี้นะครับบางทีรถยังไม่เปิดไฟเขียวเลย
ครับ
แง่
ก็
ไฟแดงยังไม่เริ่มตัดนะครับก็วิ่งสวนมาแล้ว
ไปก่อนแล้วครับ
นะครับเพราะฉะนั้นรถที่เขามาจากสี่แยกกำลังวิ่งต่อต่อหางกันมาติดพันกันอยู่อย่างนี้เขาก็วิ่ง
ก็
หวังที่จะให้หลุดไฟไฟแดงไฟเขียวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเกิดการ
ครับ
เขาเรียกว่ากระทบกระทั่งกันนะครับอย่างรุนแรงนะครับเราจะเห็นใน ซี ซี ที วี โทรทัศน์วงจรปิด
ก็
ออกมาเยอะมากนะครับว่ารถที่ไม่เคารพกฎกฎจราจรหรือไม่เคารพ สัญญาณไฟนะครับมันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงนะครับถึงขั้นต้องเสียชีวิตนะครับ
ครับ
นี่ก็เป็นเรื่องซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ถือว่าเป็นภัยที่เกิดขึ้นจาก การเดินทางนะครับของแต่ละท่านนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสถิติแม้ว่าจะไม่มากเกินไปแต่ก็ มันก็จะต้องมาดูแลกันในเรื่องของผลแห่งการเกิดอุบัติเหตุนะครับว่าแม้ว่าจะไม่เสียชีวิตก็จะในส่วนของประกันภัยก็จะต้องไปทำหน้าที่ในการดูแลนะครับผู้ที่ซื้อประกันเอาไว้ในรูปแบบต่างๆนะครับก็เป็นสิ่งที่ รายงานให้คุณผู้ชมรับทราบนะครับในช่วงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าประเด็นในวันนี้นะครับก็ดูแล้วก็มีเรื่องซึ่ง ที่
เราติดตามกันอยู่
อาจจะเป็นข่าวที่หลายๆคนติดตามกันอยู่นะครับโดยเฉพาะเรื่องของศูนย์สุขภาพนะครับบริษัทศูนย์สุขภาพประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นหนึ่งใน บริษัทที่
ทางคอพอได้มีการระงับ
ถูก ถูกโพน นะถูกโพนเอาไว้นะครับก็คือยังไม่สามารถดำเนินธุรกรรมได้ตามปกติแล้วก็ที่สำคัญยูเนียนอินเตอร์ก็มีมติชัดเจนออกมาแล้วจากบอร์ดคปภนะครับว่าให้มีการเพิกถอนใบอนุญาต
ครับ
แต่ว่าจะ บรรลุผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแน่นอนมันก็จะต้องผ่าน
ทาง
การเซ็นอนุมัติจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งตอนนี้รักษาการอยู่นะครับ
ครับ ก็คือ ก็คือคุณกิติรัตน์ ณ ระนองนะครับก็ต้องรอเซ็นกันก่อนว่า
อืม
คือทางคอพอนี่มีการอนุมัติเรียบร้อยแล้วว่า คือมีการสอบถามไปทางเลขาคอพหลังจากวันที่สิบเมษายนที่ผ่านมา
อืม
ก็บอกว่ารอเซ็นอย่างเดียวตอนนี้แต่คือทางข่าวคอพยังไม่ออกมาให้ข่าวทางทางสื่อมวลชนเท่านั้นเองครับเพราะว่ายังไม่ชัดเจนว่าจะปิดจริงหรือเปล่าเพราะว่าถ้ายังไม่มีรายลักษณ์อักษรจากทางรัฐบาลก็ทางคอพก็ไม่สามารถที่ออกมาให้ข่าวความกระจ่างได้ครับ
ก็เป็นเรื่องซึ่งคปภ.มีกฎหมายที่จะรองรับอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะครับหมายความว่าถ้ารัฐมนตรีรักษาการไม่สามารถที่จะใช้อำนาจ
ครับ
เป็นรัฐมนตรีรักษาการเซ็นอนุมัติได้
ครับ
ก็อาจจะต้องใช้ปลัดหรือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในกระทรวงการคลังนะครับที่ทำหน้าที่เสมือนหนึ่งรัฐมนตรีนะครับในการเซ็นอนุมัติเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าธุรกิจประกันภัยถ้า เกิดมีปัญหาแล้วจำเป็นจะต้องยุติบทบาทของบริษัทนั้นๆลงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับประชาชนนะครับมันก็เป็นสิ่งที่ทางหน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลรัฐบาลอีกทอดหนึ่งก็คือกกตในการที่จะต้องขออนุมัติเป็นครั้งคราวกรณีเรื่อง ที่จะต้องเซ็นสำคัญสำคัญอย่างนี้นะครับก็เชื่อว่ากกตเองก็ไม่น่าจะขัดข้องอะไร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ในเรื่องที่ ในในในข่ายที่จะให้การคุ้มครองนะครับประชาชนนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นแล้วก็สมควรที่จะต้องอนุมัติให้ดำเนินการได้นะครับก็คิดว่าคงไม่ไม่น่ามีปัญหานะฮะเพราะว่า
แล้วก็
ส่วนของ
ก็เดี๋ยวขอ
ยูเนียนเองก็ก็ไม่ถือว่าเป็นบริษัทที่มีความเสียหายมากจนเกินไป
ครับ ก็ไม่ได้ ครับ ก็คาดว่าในส่วนค่าเคลมสินไหมก็ดูทางคอพอก็ดูจากส่งแล้วว่าไม่เกินสองร้อยล้านบาทก็ยังสามารถที่ยังพอบรรเทาได้ในส่วนของเงินกองทุนประกันวินาศภัยที่มีอยู่ครับ
อืม ครับ ก็ตอนนี้ก็ล่าสุดนะครับเดือนมีนาเห็นก็มีรายงานตัวเลขออกมาเหมือนกันว่าเงินกองทุนประกันวินาศภัย
ครับ
นะครับก็
ก็อยู่ที่ประมาณ
มีตัวเลขอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ครับ
ก็ถือว่ากองทุนโตขึ้นมาพอสมควรแล้วนะครับพอที่จะรองรับกับสถานการณ์กรณีปิดกิจการหรือระงับกิจการต่างๆได้ระดับหนึ่งนะครับ
ครับ
ถ้าเทียบกับช่วงปีก่อนหน้านี้นะครับ
ก็สิ้นปีธันวาคมครับ
จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ครับ
นะครับก็ถือว่ามีขนาดของกองทุนนะครับเติบโตขึ้นมาประมาณ สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่ยังไม่รวมอดอกเบี้ยนะครับที่ฝากเอาไว้กับสถาบันการเงินก็คาดว่าน่าจะอยู่
ครับ ราวประมาณ
ที่สัก สี่ถึงห้าสิบ ล้านบาท
ครับ
สามสี่สิบล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นเวลานี้การเตรียมพร้อมนะครับในเรื่องของมาตรการในการกำกับดูแล
ครับ
นะครับบริษัทประกันวินาศภัยก็ถือว่า บริษัททางกองทุนเองก็ถือว่ามีความพร้อมระดับหนึ่งแต่ในทางกฎหมายจริงๆแล้วก็มีการแก้นะครับว่าถ้าเงินที่เรียกเก็บจากบริษัทประกันวินาศภัยทั้งระบบนะครับ
ครับ
ตามกฎหมายกำหนดเนี่ยนะครับคือปีหนึ่งจะเก็บสองหนนะครับทีนี้เก็บมาแล้วเนี่ยถ้าเงินไม่พอมันก็จะมีมาตรการในการที่จะให้ออก อาจจะเช่นออกออกตั๋วสัญญาใช้กู้ยืมเงิน
ครับ
นะครับซึ่งทางกระทรวงการคลังอาจจะค้ำประกันให้เพราะฉะนั้นนี่ก็มีการเตรียมความพร้อมในระดับหนึ่งกรณีถ้าบริษัทวินาศภัย เกิดนะครับมีปัญหาต้องล้มลงแล้วก็ผู้ที่เอาประกันทั้งหลายนะครับที่กลัวว่าจะได้รับผลกระทบก็จะสามารถมีเงินสำรองจ่ายนะครับที่
ครับ ในทันที
รองรับเหตุการณ์ได้นะครับ
ครับ เพราะถ้าเปรียบเทียบในอดีตกว่าที่จะมีการชดใช้ค่าเสียหายได้ก็มีการฟ้องร้องกว่าจะขึ้นลงขึ้นศาลตั้งแต่ศาลชั้นต้นไปถึงศาลชั้นสูงสุดบางทีบางรายห้าถึง
อืม
ห้าถึงเจ็ดปีนี่ยังไม่ได้ค่าเคลมเลยครับกว่าจะสู้ถึงศาลก็เหนื่อยพอสมควรก็ทางคอพก็จะมีการแก้กฎหมายกฎหมายนี้
อันนี้เป็นเป็นเรื่องซึ่งต้องฟ้องกันในเรื่องของการฟ้องล้มละลายการบังคับคดีนะครับซึ่งกรณีสัมพันธ์ประกันภัยก็เห็นตัวอย่างมาแล้ว
ครับ ก็ตัวอย่างมาแล้วครับ
ก็อย่างน้อยก็เกือบเกือบเจ็ดปีก็ยังเคลียร์กันไม่จบนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีบริษัทต้องปิดกิจการนะครับเพราะฉะนั้นผู้เอาประกันจะได้เงินอย่างรวดเร็ว
ครับ
นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นได้รับการชำระเงินสินไหมตามปกติทั่วไปนะครับก็อันนี้ก็เป็นการแจ้งข่าวนะครับกรณีของ ยูเนียนประกันภัยรวมทั้งศูนย์ สุขภาพนะครับทีนี้ศูนย์สุขภาพมันก็จะมีประเด็นอยู่ที่ว่าทางคปภ.
ก็
ยังไม่ถึงกับถอนใบอนุญาต
ครับ
นะฮะก็คือยังให้โอกาสในการที่จะแก้ไขนะครับในเรื่องข้อบกพร่องต่างๆนะครับก็ให้เวลาอีกเก้าสิบวัน
ยืดเวลาไปอีกครับ
ทีนี้รายละเอียดเนี่ยมันก็จะมีอยู่ สี่ห้า ประเด็นหลักๆที่ศูนย์สุขภาพจะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็ ของคุณอนุสรณ์มีมีรายละเอียดอะไรไหมฮะ
ก็ในส่วนนี้ทางศูนย์สุขภาพคือต้องบอกตรงๆว่าศูนย์สุขภาพประกันภัยนี่เป็นบริษัทของในส่วนของวินาศภัย
อืม
ไม่ใช่บริษัทประกันชีวิตเพราะว่าในส่วนของวินาศภัยนั้นสามารถขายได้เฉพาะประกันวินาศภัยอย่างเดียวแต่โดยเฉพาะศูนย์สุขภาพนั้นเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นมาเพื่อขายประกันสุขภาพโดยเฉพาะ
ครับ ครับ
คือไม่ไม่สามารถขายมอเตอร์ได้
อืม
ก็เป็นเป็นบังคับของทางกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าในทางกลับกันกลับกลายเป็นว่าทางคปภ.ไปตรวจสอบดูแล้ว มีการสัญญาขายสัญญาแนบท้ายอยู่คือขายประกันชีวิตไปด้วย
อืม
ซึ่งมันผิดหลักผิดหลักทางคปภ.อยู่แล้วแล้วก็มีการเข้าไปตรวจ
ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายด้วยครับแล้วการเข้าไปตรวจสอบคือเมื่อเงินครบสัญญากลับไม่ได้เงินคืน
ครับ อืม
ทางคปภ.ก็ได้มีการไล่คือตรวจสอบทีละขั้นทีละขั้น แต่ ตอนนี้ก็คือสรุปออกมาคือยืดเวลาอีกเก้าสิบวันในการแก้ไขทางบัญชีแล้วก็ไปแก้ไขกับพวกที่ค้างเอาเงินสัญญา
อืม
แต่ในส่วนนี้ผมมองว่าน่าคงจะยากเพราะว่ามีปัญหาเรื่องทางเงินกองทุนของบริษัทอยู่แล้ว
ครับ
ก็ไม่สามารถไม่รู้ว่าจะเอาเงินส่วนไหนจะไปจ่ายด้วย
ก็คือตอนนี้ก็มีการ
นอกจาก
กำหนดเงื่อนไขไว้ห้าข้อด้วยกันครับข้อหนึ่งก็คือจัดทำรายงานสรุปรายละเอียดของกรมธรรม์ที่บริษัทต้องชำระคืนให้แก่ผู้เอาประกันเมื่อครบกำหนดสัญญานะครับเช่นหมายเลขกรมธรรม์ซื้อชื่อผู้เอาประกัน
ครับ
จำนวนเงินที่ต้องจ่ายคืนเมื่อครบกำหนดอะไรต่างๆนะครับนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับที่จะต้องแก้ไขแล้วก็เสนอกับคปภ.ประเด็นที่สองก็คือบันทึกรายการหนี้สินได้แก่ค่าปรับจำนวนเงินสำรองค่า เงินเงินจ่ายตามกรมธรรม์ให้ครบถ้วน ประเด็นที่สามจัดหาทุนเช่นการเพิ่มทุนให้เพียงพอต่อภาระผูกพันที่ระบุข้างต้นนะครับและให้มีอัตราส่วนความเพียงพอของเงินกองทุนตามที่กฎหมายกำหนด ประเด็นที่สี่ก็คือร่าง เร่งจ่ายเงินตามสัญญาประกันภัยให้แก่ผู้เอาประกันหรือผู้ร้องเรียนให้ครบถ้วน แล้วก็สุดท้ายนะครับให้มีระบบงานและบุคลากรที่มีคุณภาพ คุณภาพและจำนวนที่เหมาะสมเพื่อให้บริการกับประชาชนและผู้เอาประกัน ให้ครบถ้วนได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คปภ.ก็
ครับ
กำหนดเงื่อนไขเอาไว้ก็ให้ระยะเวลาอีกเก้าสิบวัน
เก้าสิบวันครับ
นะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ไปแล้วถ้าไม่สามารถ ทำตามเงื่อนไขที่กำหนดได้นะครับก็อาจจะต้อง
ก็ มีการยึดใบอนุญาตแล้วก็มีการปิดครับ
ถอนใบอนุญาตคืน ครับก็
อย่างเช่นก็ยูนิอินเตอร์ประกันภัยก็เป็นรายต่อไปคือช่วงนี้ก็ในเห็นช่วงที่
อืม
สองถึงสาม ปีหลังจากที่คอพอเข้ามาเข้มงวดในการดูแลก็จะมีหลายบริษัทเริ่ม ปิดไปทีละบริษัทโดยเฉพาะวินาศภัยจะเห็นช่องโหว่เยอะเพราะว่า license มันมีถึงหกสิบกว่าใบทำให้บริษัทใหญ่กลางเล็กแล้วโดยเฉพาะบริษัทเล็กๆจะมีปัญหามากในส่วนนี้ครับในการที่จะหาช่องโหว่เพราะว่าคอพอกว่าจะตรวจสอบทีนี่คือผมว่าลำบากพอสมควรเพราะเอกสารก็ไม่ใช่น้อยๆเยอะมากครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามีเรื่องคุยต่อในช่วงหน้าตอนนี้เราพักสักครู่ครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม กลัวหน้าไม่